สวัสดีครับกับผมร้อยตรีนิพนธ์ชูสร้อยจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่1กองพันทหารราบที่111พิธีกรภาคสนามในวันนี้นะครับทุกท่านกำลังอยู่ที่วัดโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านสักการะพระมหาเจดีย์สีทองอลามที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพิฆเนศองค์ใหญ่เราไปชมข้างในกันเลยครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ครับภายในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับก็ จะมีเสา รับจำนวน196ต้นนะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือพระพุทธรูปจำลองนะครับก็คือหลวงพ่อโสธรนะครับมีหลวงพ่อ วัดแหลม นะครับมีหลวงพ่อโตนะครับมี หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อวัดเขาตะเกานะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับนมัสการกราบไหว้นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับพระ ประจำคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ครับแต่เราก็ถึงแล้วนะครับพระมหาเจดีย์สีทองอลามนะครับที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับและทางด้านขวามือของผมนะครับมองจากตรงนี้นะครับจะสามารถมองเห็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะไป เยี่ยมชมข้างในกันนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับเชิญครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ครับ และสถานที่แห่งนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งจุด นะครับที่สามารถ ถ่ายรูปสวยๆนะเป็นจุดเช็คอิน ในวัดโพรงอากาศแห่งนี้นะครับท่านใดที่ต้องการรูปสวยๆก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผม
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
นะครับก่อนที่เราจะไปสักการะนะครับพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเติมพลังนะครับ ให้กับท้องของเราตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชม ตลาดวัดประชารัฐนะครับของวัดโพรงอากาศนะครับว่ามีอะไรอร่อยอร่อย นะครับขออนุญาตเรียนเชิญไปพร้อมกันได้เลยครับ
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
สวัสดีครับ
ครับทานน้ำอะไรดีจ๊ะ
มีน้ำอะไรบ้างครับ
แฟร้อนไฟเย็นโค้กสไปซ์ใส่แก้วค่ะ
เอาโค้กหนึ่งแก้วครับผม
ได้ค่ะ
ตอนนี้หิวข้าวแล้วมีอะไรทานบ้างครับแถวนี้
มีก๋วยเตี๋ยวหมูอาหารตามสั่งค่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหมูอาหารตามสั่ง
จ้า
ครับ
25 บาทค่ะ
อ๋อครับผม ชื่นใจดีครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเราไปชิม ก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับของวัดโพรงอากาศกันขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
ไปเลยจ้ะ
แล้วเราก็ถึงร้านอาหารแห่งนี้แล้วร้านนี้มีอะไรให้ทานบ้างครับ
มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสอาหารตามสั่งมีจ้ะ
งั้นเอาเส้นเล็กหมูหนึ่งถ้วยครับ
ครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ครับตรงนี้ยังมีที่ให้อาหารปลานะครับก็ท่านใดที่อยากทำบุญด้วยการให้อาหารปลาก็เชิญได้เลยนะครับ อ๋อนะครับปลาสวายตัวใหญ่มากนะครับ โอ้
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้
ก็ยังไม่เจอเลขนะครับท่านใดที่มีโอกาสได้แวะเข้ามานะครับได้มีโอกาสมาขอ โชคขอลาภนะครับแล้วก็เจอก็สามารถที่จะ แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับบอกได้ว่าเจอเลขอะไรนะครับผม หลังจากนี้เราก็จะไปชมพระพิฆเนศนะครับองค์ใหญ่นะครับ
โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ครับและเราก็มาถึงแล้วนะครับ พระพิฆเนศปางนั่งนะครับองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวม
ครับด้านนี้ก็จะมีวัตถุมงคลนะครับ สามารถที่จะเลือกบูชาได้เลยนะครับ
เท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำบุญนะครับกับพระพิฆเนศนะครับ32ปางนะครับขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยนะครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
ครับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีรอยเทียนประทีปนะครับทั้ง7วันเลยนะครับผมเกิดวันอังคารนะครับวันอังคารสีชมพูนะครับ
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลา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 มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
นะครับข้างในนี้ก็จะมีท้าวจตุคามนะครับท้าว รามเทพนะครับแล้วก็ คาถา บูชาพระพิฆเนศนะครับ ครับและนี่ก็เป็นจุดสักการะจุดสุดท้ายนะครับหลวงพ่อทันใจนะครับ ท่านใดนะครับที่ต้องการความเจริญก้าวหน้า ครับต้องการมีโชคลาภ นะครับหรือต้องการขอพรให้ประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆนะครับก็เชิญได้เลยนะครับที่ วัดโพรงอากาศแห่งนี้ นะครับก่อนจากกันไป นะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับหากต้องการขอความช่วยเหลือนะครับจิตอาสาช่วยได้ นะครับผ่านทางช่องทางของเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ5ช่องทางนะครับช่องทางที่1นะครับ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับช่องทางที่2นะครับ แชทขอความช่วยเหลือนะครับช่องทางที่ 3 ขอความช่วยเหลือผ่านการไลฟ์สดนะครับช่องทางที่ 4 นะครับสายด่วน 1510 นะครับทางเรามีเจ้าหน้าที่ นะครับรวบรวมข้อมูลนะครับอย่างยั่งยืนช่องทางสุดท้ายช่องทางที่ 5 สแกน QR Code นะครับใต้คลิปหรือจุดที่มีการประชาสัมพันธ์ของจิตอาสาช่วยได้ นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอกำลังใจให้กับจิตอาสาพระราชทานด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ผ่านทางช่องทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานทางช่องทาง Facebook TikTok YouTube สำหรับวันนี้ กับผมและทีมงานการไลฟ์สด ต้อง ขอลาท่านผู้ชมแต่ก่อนจากกันไปนะครับผมมีภาพ สวยๆในมุมสูงจากการบินโดรน ให้ท่านผู้ชมได้ชมสำหรับวันนี้ กับผมและทีมงาน ขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
เท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา